สวัสดีครับจูเนียร์นะครับ วันนี้อยู่กันที่ WSN Clinic นะครับ สาขาปิ่นเกล้านะครับ วันนี้จะให้ทางคลินิกนะครับ ดูแลผิวหน้านะครับ โดยการทรีทเมนต์นะครับเมโสหน้าใสนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีฉีดผิวด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราชมกันเลย
We should better wait here. Ten minutes.
ตอนนี้กำลังเอ่อกำลังฉีดผิวอยู่นะครับ เป็นตัว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นรวมวิตามินนะครับ เสริมสร้างภูมิต้านทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ออกมาจากห้องหัตถการนะครับ มีทำเมโสนะครับ ฉีดผิวนะครับผม แล้วก็มีทำทรีทเมนต์หน้าใสนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ แล้วก็ติดตามแฟนเพจ WSN Clinic เพจหลักได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย